เอา แม่นยังบันอยู่คือนางขูรูอยู่บันนี้
เออ
โอ้ย
บอกมืออีกอะ
บ้านได้หยอดเหรียญแหมคือสีเฝ้าเหรียญแท้บ้านได้หยอดเหรียญอยู่
เอ้ยเหมือนตุ๊กตาจริง
ฮะ บ้านได้หยอดเหรียญอยู่คือนางให้กูบูอยู่บันนี้ วันนี้ Tokyo หน่อใครเนี่ย เอา หยอดเหรียญก่อนนะหยอดเหรียญก่อนนะ เอาตบมือช่วยสิเร็วท่านี้เร็ว
ไอ้ตบมือ
ท่านี้เร็ว
พี่ฟอดเนี่ยเราเพื่อนพี่ฟอด
เก
เอาฟอนเอาฟอน
เหมือนไม่เลย
ตะติงหน่อยตะติงหน่อยหมอลำมาแล้วลูกหมอลำมาแล้ว หมอลำมาแล้วลูกหมอลำฟอนเบิดมือข่อยกับเมื่อยฟอนได้พอปัจจุบันเลยเห็นหน้าข่อยเห็นเด็กก็มีแต่ไข่ฟอน เห็นหน้าตอนไหนก็มีแต่ให้ฟอนเมื่อยแล้วเมื่อยแขนแล้ว อืมอ้าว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 
ตุ่มมันลิงที่ยิงอันนั้นตุ่ม
ใช่ก็ ก็เธอหยอดเหรียญนะแหม่
ต้องหยอดเหรียญนะ
กระบอกเราหยอดเหรียญ
ยิงตุ้มตุ้มกิ้ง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 
หยอดเหรียญ
เนี่ย
อืม
นิดหน่อยวะเนี่ย
บ้านนี้ไม่คานบ้านนี้นั่งแล้วก็เดินเลยเกาะไปเลย
ไม่สวย
ไปสวย หืม
อืม มีอะไรจะโม้ไหมลูก มีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม
เอื่อยน่ารับนี้จาก เอื่อยกันน่ารับนี้จาก ผมก็เลยได้มากับพ่อจองคนเนี่ย พี่ก็เลยไม่ได้มาเนี่ย บัดไม่ได้อยู่พ่อแต่ว่าอยู่ในอยู่ในคลิปอยู่ในอะไรมันเห็นตลอดไง
อืม
กระลุ่นยุ่นยังไงวะว่าไห้เพราะว่าเห็นอยู่ในคลิปอยู่ว่าเป็นพ่อนะเห็นเปิดโทรทัศน์อืม
เวลาได้ยินจำเสียงจำเสียง
อ้าว เอาแพมเพิร์สเต็มเหรอเนี่ยฮะแพมเพิร์สเต็มเหรอเนี่ยฮะบ่อยมาบ้านหลังนี้ด่วนพี่น้องเพิ่นก็เลยเหลียวเบิ่งตู้เบิ่งไฟบางอย่างเป็น เป็นบลึง
มันแปลกตาบอก
เป็นแปลกตาเหรอบ้านป้าไม่เหมือนบ้านอย่างนี้เหรอหืม
เฮ้ย
โอ้ยขาทำไมยาวจังเนี่ยมีหอดเกือบเนี่ยโอ้ย
เปิดอ่ะ
เป็นคนเหรอตัวนี้ มันเป็นคนเหรอตัวนี้ โอ้ยคนบักไงเหรอตัวนี้ เนี่ยขาไงไงเหรอนี่นี่นี่ ท้องไงไงไงเหรอนี่ เป็นคนคักแล้วอ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เป็นคนแล้ว แต่เท่านี้เนี่ยจะจ่อยอย่างเดีบ่ได้อ้วนบ่ได้มี เนื้อมีหนังบันนี่เด้
นี่แต่ก็ คลอดมาก็ตัว
นี่น้อยเองเด้
น้อยๆหนึ่งเนาะ เอาเริ่มสีหายแล้วเถ่าตาแดงแล้ว
ถอดแว่นละถอดแว่นละ
เอาเตะถอดไว้แล้วบ่
ที่ใส่แว่น
แต่หน่อยคือประหยัด
ไม่เก่งนะมันน่ะนางก็คือ เก่งไม่ยอมลงความไม่
เก่งไม่ยอม
ลองปล่อย
ยอมลง
เพราะว่า เพราะว่านาง
ลองปล่อยนั่งหลุด
เพราะว่านางเห็นพ่อใหญ่ใหม่ เห็นพ่อใหญ่ใหม่ เห็นลุงใหม่ เห็นลุงใหม่ เห็นลุงใหม่
ความได้ไปลูกความเป็นไปนี่
บัวบันบัวความเจ้าคน
บ่ความเลยบอก
บัวความบัวข้านเบิ้ลนี่สิบัวข้าน
อืม
ไอ้ตาจ้างก็ไม่คาน อ้าว
ลุกเดินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
พูดเดินอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องให้หนุนหมอนเลย ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม
อ้าวโชว์เลย เออ เออ
เย้
เอ
เก
อเอาขึ้น่นั่งกินกันแบบนี้อ้าว
ง
เอาตบมือเลยหนึ่งสองสามตบมือ
ตบมือ นางเทียงทีรี
อืม
หืม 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 มันเป็นกับพ่อ
เอฟซีมาดูหน้าคนนั่งหน่อยแล้ว เอฟ ซี หน่อยเร็วนี่ เอฟ ซี มาดูหน้าคนนั่งหน่อยแล้วนี่เร็วนี่ พูด เอฟ ซี พูดนะพูดนะ จอบเบิ้งแต่พูดเดียวพูดนะ ว้า
เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาบ่ลูก
ย่างไปแล้วก็เลี้ยวเบิ้งมาในตา
ไม่ต้องมากลัว
อืม ย่างไปแล้วก็เลี้ยวเบิ้ง
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
มันอยากไปอยู่แล้ว
อยากไป บ้านนี้เขาเดินเลยครับบ้านนี้เขาไม่คานครับอ่ะฟอนแล้วครับหมอลำจงมาพร้อมตีตะตีตองหน่อยตีตะตีตองหน่อยเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางนางเด้ออ่ะฟอนแล้วเร็วฟอนบานหน่อยครับผมฟอนยังไงเหมือนออกกล้องหน่อยอยู่กับป้าฟอนยังไง
จ้า ไหนนะเอามือมาละเอามือมาละ
เอามือออกมาเออฟอนมาดิฟอนยังไงฟอนยังไงฟอนยังไง หมอลำฟอนยังไงหมอลำนะ หมอลำทำมือยังไง
มันว่ามีเพลงบ่ลูก
บ่มีเพลง
มันว่ามีเพลงบ่
ขันบ่มีเพลงกับตบมือแต่ละห้องใส่เพลงดนตรีดนตรีแต่ละห้อง
หายใจหน่อยใจใหญ่แต่เนาะเปิ้นหน่อยเอ้ยคนหน่อยเอ้ย สิงวยบ่เอา
มวย มือเบาๆมวยแบบเบาๆ
ปล่อยดูปล่อยดู พ่อปล่อยผมพ่อปล่อยผม อุ้ยนางเทียงอยู่เด้ถ้ามีคนจับน่ะ
นั่ง นั่งอยู่แล้วฟ้อนพร้อม
หน่อยทิ้งหน่อยหน่อยทิ้งหน่อยหน่อยทิ้งหน่อย
อืม
เอ
ของแท้ลูกมาลำของแท้
อ เก่งเก่งครับเก่งมากเออเก่ง
เก่งมาก
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชว์ก่อนสวัสดีครับยกมือขึ้น
อาโยสวัสดีครับ เก่งเก่งอ่ะสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ครับผมอ่ะครับผม
งามผู้ดีย่อยแล้ว
ครับผม
เออ เก่งมากเก่งมาก
สยบ
หน่อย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 ชิงหน่อยหน่อยชิงหน่อย <laughs> กำลังจับขี้อยู่
อันนี้หลักหลบอยู่โอกี่บางนิดอยู่
คืนนี้คืนนี้นอนกับคุณพ่อ
ด้วย
อย่าให้คิดฮอดป้าเด้อ ผู้ใดให้คิดฮอดป้าบอกป้ามารับเด้อ เอา
แปลกตาเนาะ
แปลกที่แปลกตาเพราะอยู่นั่นเป็นอีกฟิลยังไง
ดู ดูดูไฟ
อยู่นี่สว่างสวัยสว่างสวัย
ดูไฟตื่นเต้นเลย
อืม
ฮาวไปดิ
อืม
นี่แหละ
อืม
คิดถึงอาเฮงสมัยเด็กน้อยเลย
อ่ะตบมือเปะเปะตบมือทำยังไงเนาะตบมือนี่เนาะ เกือบเจ้านี่ถอดบ่ ถอดอยู่บ่
ตัวกับมวนเนี่ยเพิ่นยิ้มเนี่ยเพิ่นมวนน่ะ
มึงแปะเก่งมากเก่ง เก่ง อ่ะเกียวเกียวเก่งมากเลย
เอาตบกลับไป
อย่างว่าเพิ่นเก่งเพิ่นก็สิตบมือ เก่ง
ไปนะ ขี้มังยองตัวนี้
อืม
ฮะขี้มังยองอยู่บ่นี่ ขี้มังยองอยู่บ่นี่น้อยๆนี่ คิ้วกับขาวเกิดบ้านเกิดเมืองเขาเจ้า
ขาวอีหลี
เห็นมันเส้นเลือด
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวบ่ขาวเด้อ
กะสิค้ำจักหน่อยเดียว
ใหญ่มากตอนเด็กน้อยพอดีขาวๆใหญ่มาก
ไอ้เฮงเนี่ย
ขาว
เอา
แหลม
ไอ้เฮงกันเนี่ย
เฮงก็เฮงก็ยังผ่องอยู่เด้ล่ะ
ตอนเด็กขาวไหม
ก็ขาวขาวอย่างนี้แหละ เฮงนี่ขาวนะ
หลอดไฟอะไรเนี่ย หลอดไฟอะไรเนี่ย